ฉันว่ากว่าเธอสิเขียนคิ้วแล้ว โอ๊ะบ่แม่นบ่ได้มาร้องเพลง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็สิพามารีวิวของนะคะ มาแกะกล่องกันนะคะ นี่จ้า และนี่ค่ะ กล่องแรกเขาก็สิมาแงะออกง่ายออกจกออกนะคะ เปิดออกมาพี่น้อง เปิดออกมา ทั่วสิเปิดได้เนาะค่ะ ทาเองแกะเอง และสิ่งที่ได้คือมาสคาร่า เป็นมาสคาร่าของ บี โอ บี นะคะพี่น้อง เป็นมาสคาร่าของแท้กันน้ำนะคะ แบบ สาม ดี Max นะคะ ยิ่งปัดยิ่งเลิศยิ่งปัดยิ่งฉ่ำค่ะ นี่พี่น้องเขาก็สั่งมาใส่เองนะคะ แบบสับแบบใหม่ นี่ สั่งมาเลย เดี๋ยวเขาค่อยมาเฮ็ดคลิปแต่งหน้ากันเนาะพี่น้องนี่หลังจากแกะแล้วนะคะพี่น้อง เราจะมาดูของชิ้นที่สองกันนะคะ เปิดถุงออกนี่ค่ะ ได้ของแถมเป็นแมสนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ และนี่นะคะก็สิเป็นบรา โฟร์ ดี นะคะ บราถนอมทรงอกนะคะ อกดูมอกชิดสำหรับคนอ้วนสาวอ้วนสาวอวบนะคะ